สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ และการฟื้นฟูสมรรถภาพ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับพิเศษที่จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้ผู้สูงวัย 60 ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นวิธีที่ได้ผลจริงและปลอดภัย ผ่านประสบการณ์การดูแลผู้ป่วยสูงอายุมากกว่า 20 ปี คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา นอนไม่หลับ ปวดเมื่อยตามตัว จนแทบทำกิจวัตรประจำวันไม่ไหวไหมครับ นี่เป็นปัญหาที่พบบ่อยมากในผู้สูงวัย แต่น้อยคนจะรู้ว่ามีวิธีแก้ไขที่เรียบง่ายและได้ผลดีเยี่ยม ผมขอเล่าเรื่องของคุณสมศรีวัย 65 ปี ที่มาพบผมเมื่อ 3 เดือนก่อน เธอบ่นว่าแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะลุกจากเตียง นอนไม่หลับทั้งคืน ปวดตามข้อต่างๆ จนต้องพึ่งยาแก้ปวดเป็นประจำ แม้จะลองวิธีต่างๆ มามากมาย ทั้งวิตามิน อาหารเสริม การนวด แต่ก็ไม่ได้ผล แต่หลังจากที่เธอได้ลองใช้ 3 สูตรพิเศษที่ผมจะแบ่งปันให้ฟังวันนี้ ภายในเพียง 2 สัปดาห์ คุณสมศรีกลับมามีชีวิตชีวา นอนหลับสนิท ตื่นมาสดชื่น และสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างกระฉับกระเฉงอีกครั้ง จากการศึกษาวิจัยและประสบการณ์ทางคลินิก ผมค้นพบว่าการผสมผสานภูมิปัญญาไทยโบราณ เท่ากับวิทยาศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่ สามารถสร้างผลลัพธ์ที่น่าทึ่งในการฟื้นฟูพลังชีวิตของผู้สูงวัย วันนี้ผมจะแบ่งปัน 3 สูตรลับที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้าน และจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์สูตรแรก สมุนไพรบำรุงพลัง ผมได้ค้นพบว่าการผสมผสานสมุนไพร 3 ชนิด ในอัตราส่วนที่เหมาะสม ได้แก่ขิง ตะไคร้ และใบเตย สามารถกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดการอักเสบ และช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขิงมีสารจินเจอรอลที่ช่วยต้านการอักเสบ กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ตะไคร้มีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อและลดความเครียด ส่วนใบเตยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและนอนหลับได้ดีขึ้น คุณวิชัย อายุ 72 ปี หนึ่งในคนไข้ของผม เล่าว่าหลังจากดื่มน้ำสมุนไพรสูตรนี้เป็นประจำทุกเช้าเย็น เพียง1 สัปดาห์ เขารู้สึกสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาการปวดเมื่อยลดลง และนอนหลับได้ดีขึ้น สูตรที่ 2 ท่ายืดแขนกระตุ้นพลัง เป็นชุดท่าบริหารง่ายๆ ที่ใช้เวลาเพียง 5 นาที ในตอนเช้าและเย็น แต่ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง การยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนและไหล่อย่างถูกวิธี จะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทซิมพาเท ซึ่งควบคุมการตื่นตัวและพลังงานในร่างกาย จากการศึกษาทางการแพทย์พบว่า การยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนและไหล่ จะกระตุ้นการหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข ช่วยลดความเครียดบรรเทาอาการปวดและเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย สูตรที่ 3 เทคนิคนอนหลับลึก การนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูพลังชีวิต ผมได้พัฒนาเทคนิคพิเศษที่ผสมผสานการจัดสภาพแวดล้อม อาหารเสริมจากธรรมชาติ และวิธีผ่อนคลายก่อนนอน เพื่อช่วยให้คุณนอนหลับลึกและตื่นมาสดชื่น มาดูกันว่าทำไมสูตรทั้ง 3 นี้ถึงได้ผลดีนัก ในทางการแพทย์ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนและสารสื่อประสาทที่จำเป็นลดลง ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และการอักเสบในร่างกายเพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้เรารู้สึกอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยและนอนไม่หลับ สมุนไพรในสูตรแรกทำงานโดยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และลดการอักเสบในระดับเซลล์ ขิงมีสารจินเจอรอลที่ช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ตะไคร้มีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อ และลดความเครียด ใบเตยอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพ ท่ายืดแขนในสูตรที่สองนั้น ไม่ใช่แค่การยืดกล้ามเนื้อธรรมดา แต่เป็นการกระตุ้นเส้นประสาทและจุดพลังสำคัญตามแนวแขนและไหล่ ซึ่งเชื่อมโยงกับอวัยวะภายในตามศาสตร์การแพทย์แผนตะวันออก การยืดที่ถูกต้องจะช่วยปลดล็อกการไหลเวียนของพลังงานในร่างกาย คุณมาลีอายุ 68 ปี เล่าให้ฟังว่าหลังจากทำท่ายืดแขนเป็นประจำทุกวัน อาการชาตามแขนหายไป แถมยังรู้สึกเบาตัวมีพลังมากขึ้น จนลูกๆทักว่าดูอ่อนกว่าวัยขึ้นมากสำหรับเทคนิคการนอนหลับในสูตรที่ 3 ผมพบว่าการจัดการกับ 3 ปัจจัยหลักคือ แสง เสียง และอุณหภูมิ ร่วมกับการใช้สมุนไพรช่วยผ่อนคลายอย่างอบเชย ยกกมิน หรือลาเวนเดอร์ สามารถช่วยให้คุณภาพการนอนดีขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัด ผมขอแนะนำวิธีการปฏิบัติที่ละเอียดสำหรับแต่ละสูตรเริ่มจากสูตรสมุนไพรบำรุงพลัง ใช้ขิงสด3แว่น ตะไคร้2ต้น และใบเตย3ใบ ต้มในน้ำ2ถ้วย เคี่ยวไฟอ่อน 15 นาที ดื่มอุ่นๆ วันละ2ครั้ง เช้าและเย็น ก่อนอาหาร 30 นาที สำหรับผู้ที่มีความดันสูงหรือโรคกระเพาะควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ สำหรับท่ายืดแขนกระตุ้นพลัง เริ่มจากท่านั่งหลังตรง หายใจเข้าลึกๆ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะช้าๆ พร้อมกับหายใจเข้า ค้างไว้ 5 วินาที จากนั้นค่อยๆ ลดแขนลงพร้อมหายใจออก ทำซ้ำ 5 ครั้ง ตามด้วยการยืดแขนไปด้านข้าง และด้านหลัง ท่าละ 5 ครั้ง คุณประสิทธิ์วัย 75 ปีเล่าว่า เมื่อก่อนแค่จะยกแขนรดน้ำต้นไม้ยังเมื่อยล้า แต่หลังจากทำท่ายืดแขนทุกวันเป็นเวลา2 สัปดาห์ เขาสามารถทำสวนได้เป็นชั่วโมงโดยไม่เหนื่อยล้าเหมือนเคย สำหรับเทคนิคการนอนหลับลึกผมแนะนำให้จัดห้องนอนให้มืดสนิท อุณหภูมิประมาณ 25 องศา งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน 1 ชั่วโมง และที่สำคัญคือการดื่มชาอุ่นๆ ที่ผสมกามิลหรือลาเวนเดอร์ก่อนนอน 30 นาที ข้อควรระวังที่สำคัญสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือโรคหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สมุนไพร และเริ่มท่ายืดแขนอย่างค่อยเป็นค่อยไป ท่าบริหารทั้งหมดควรทำอย่างนุ่มนวล ไม่ฝืน และหยุดทันทีหากรู้สึกไม่สบาย ผมอยากเน้นย้ำว่าความสำเร็จของวิธีการทั้ง 3 สูตรนี้อยู่ที่ความสม่ำเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกสูตรพร้อมกันในตอนแรก สามารถเริ่มจากสูตรที่รู้สึกว่าทำได้ง่ายที่สุดก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มสูตรอื่นเข้าไป คุณสงศักดิ์อายุ 70 ปี เล่าประสบการณ์ของเขาว่า ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกครับ ว่าวิธีง่ายๆแบบนี้จะได้ผล แต่ผมเริ่มจากการดื่มน้ำสมุนไพรก่อน พอเห็นว่าร่างกายดีขึ้น ก็เริ่มทำท่ายืดแขนตาม ตอนนี้ผมทำครบทั้ง3สูตรทุกวัน รู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปตอนอายุ 60 เลยครับ เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของทั้ง3สูตร 1. ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว เพื่อช่วยให้ร่างกายขับสารพิษและของเสียได้ดีขึ้น ออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินวันละ 15-20 นาที รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผักผลไม้และโปรตีนคุณภาพดี หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และอาหารมันๆ โดยเฉพาะในช่วงเย็น ทำจิตใจให้แจ่มใส พูดคุยกับลูกหลานหรือเพื่อนฝูง ทำกิจกรรมที่ชอบอย่างสม่ำเสมอ คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับ3สูตรฟื้นพลังชีวิต วิธีการเหล่านี้จะเห็นผลเร็วแค่ไหน A โดยทั่วไป ผู้ที่ทำอย่างสม่ำเสมอจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายใน 1-2 สัปดาห์แรก และจะเห็นผลชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หลังจาก 1 เดือน ถ้าแพ้สมุนไพรบางชนิดจะทำอย่างไร สามารถปรับเปลี่ยนสมุนไพรได้ เช่นถ้าแพ้ขิงอาจใช้กระชายแทน หรือถ้าแพ้ตะไคร้อาจใช้มะกรูดแทน แต่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนปรับเปลี่ยน Q ถ้ายืดแขนเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาข้อไหล่หรือไม่ A ควรปรึกษาแพทย์ก่อน และเริ่มต้นอย่างช้าๆ ค่อยๆ ปรับท่าให้เหมาะกับสภาพร่างกาย หากรู้สึกเจ็บให้หยุดทันที ผมขอสรุปประโยชน์หลักของทั้ง3สูตรอีกครั้ง สูตรสมุนไพรบำรุงพลัง กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดการอักเสบในร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ท่ายืดแขนกระตุ้นพลัง เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ กระตุ้นการทำงานของระบบประสาท ลดอาการปวดเมื่อย เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย เทคนิคนอนหลับลึก ปรับสมดุลฮอร์โมน ฟื้นฟูร่างกายและสมอง ลดความเครียด เพิ่มคุณภาพชีวิต ขั้นตอนการเริ่มต้นที่แนะนำ สัปดาห์ที่ 1 เริ่มจากการดื่มน้ำสมุนไพรบำรุงพลัง เช้าเย็น สัปดาห์ที่ 2 เพิ่มท่ายืดแขนตอนเช้า หลังตื่นนอน สัปดาห์ที่ 3 เพิ่มท่ายืดแขนตอนเย็น และเริ่มใช้เทคนิคนอนหลับ ลึก สัปดาห์ที่ 4 เป็นต้นไป ทำครบทั้ง 3 สูตรอย่างสม่ำเสมอ คุณนิพาอายุ 67 ปี เล่าให้ฟังว่าหลังจากทำครบทั้ง 3 สูตรได้ 1 เดือน Script Part Separator เธอรู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ ดิฉันเคยคิดว่าความอ่อนเพลีย ปวดเมื่อย นอนไม่หลับ เป็นเรื่องปกติของคนแก่ที่ต้องยอมรับ แต่หลังจากทำตามคำแนะนำของคุณหมอ ทุกอย่างเปลี่ยนไป ตอนนี้ดิฉันมีพลังทำกิจกรรมได้เยอะขึ้น หลานๆ บอกว่าย่าดูสดใสขึ้นมาก ผมอยากเน้นย้ำว่า การมีสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลจากการดูแลตัวเองอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ 3 สูตรที่ผมแนะนำนี้ไม่ใช่เพียงการบรรเทาอาการ แต่เป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตจากภายในสู่ภายนอก ลองนึกภาพว่าร่างกายของเราเหมือนสวนที่ต้องการการดูแลอย่างสม่ำเสมอ สมุนไพรบำรุงพลัง เปรียบเหมือนน้ำและปุ๋ยที่หล่อเลี้ยงต้นไม้ ท่ายืดแขนเหมือนการตัดแต่งกิ่งก้านให้แข็งแรง และการนอนหลับที่ดีเปรียบเสมือนแสงแดดที่ช่วยให้ต้นไม้เติบโต ข้อแนะนำสุดท้ายสำหรับการเริ่มต้น 1. เริ่มทีละสูตร อย่ารีบร้อนจนเกินไป 2. จดบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทุกวัน 3. แบ่งปันประสบการณ์กับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง 4. อย่าท้อถ้าไม่เห็นผลในทันที ให้เวลาร่างกายปรับตัว 5. ปรึกษาแพทย์ หากมีข้อสงสัยหรือรู้สึกไม่สบาย ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยหลายร้อยคนที่ใช้วิธีการเหล่านี้ บางคนกลับมาเดินได้ไกลขึ้น บางคนหยุดใช้ยาแก้ปวดได้ บางคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณวิเชียรอายุ 78 ปี เป็นตัวอย่างที่ดี เขาเคยนอนติดเตียง เพราะอาการปวดเรื้อรังและอ่อนเพลีย แต่หลังจากทำตาม3สูตรนี้อย่างเคร่งครัด เป็นเวลา3 เดือน เขาสามารถกลับมาเดินเล่นในสวน และเลี้ยงหลานได้อีกครั้ง ผมไม่เคยคิดว่าจะกลับมามีชีวิตชีวาได้ขนาดนี้ คุณวิเชียรเล่า ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกครับ ว่าวิธีง่ายๆแบบนี้จะช่วยได้ แต่พอทำไปเรื่อยๆ ร่างกายก็ค่อยๆดีขึ้น จนตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนอายุน้อยลง10 ปี มาดูกันว่าทำไมวิธีการเหล่านี้ถึงได้ผลดีนัก สมุนไพรบำรุงพลังทำงานในระดับเซลล์ โดยสารสำคัญในขิง ตะไคร้ และใบเตยจะกระตุ้นการผลิตเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ลดการอักเสบในระดับเซลล์ ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย ท่ายืดแขนกระตุ้นพลังช่วย กระตุ้นการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ เพิ่มการผลิตสารเอนดอร์ฟิน ปรับสมดุลการทำงานของกล้ามเนื้อและข้อต่อ กระตุ้นการไหลเวียนของน้ำเหลือง เทคนิคนอนหลับลึกช่วย ฟื้นฟูเซลล์และเนื้อเยื่อ สร้างสมดุลฮอร์โมนคอร์ติซอลและเมลาโทนิน ลดการอักเสบในร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน คุณสมใจอายุ 69 ปี เล่าประสบการณ์ของเธอ ดิฉันเคยท้อใจมากที่ต้องพึ่งยาแก้ปวดและยานอนหลับทุกวัน แต่หลังจากทำตามคำแนะนำของคุณหมอ ตอนนี้ดิฉันเลิกใช้ยาได้แล้ว รู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่จริงๆค่ะ เคล็ดลับสำคัญในการทำให้3สูตรนี้ได้ผลดีที่สุด คือความสม่ำเสมอและการทำอย่างถูกวิธีสำหรับสมุนไพรบำรุงพลัง ใช้สมุนไพรสดที่สะอาด ต้มด้วยไฟอ่อนไม่เกิน 15 นาที ดื่มในขณะที่ยังอุ่น ไม่ควรเก็บไว้นานเกิน 24 ชั่วโมง สำหรับท่ายืดแขน ทำในที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก หายใจเข้าออกลึกๆระหว่างทำท่า ทำช้าๆไม่เร่งรีบ หยุดทันทีถ้ารู้สึกไม่สบาย สำหรับการนอนหลับจัดห้องนอนให้มืดและเงียบ รักษาอุณหภูมิห้องให้เหมาะสม งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน ทำกิจวัตรก่อนนอนเป็นประจำ คุณประเสริฐอายุ 73 ปีเล่าว่า ผมเคยคิดว่าความชราเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ แต่หลังจากทำตาม3สูตรนี้ ผมพบว่าเราสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ แม้ในวัยสูงอายุ ตอนนี้ผมสามารถเล่นกับหลานได้ทั้งวันโดยไม่เหนื่อยล้า การฟื้นฟูพลังชีวิตไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราต้องเข้าใจร่างกายตัวเอง และดูแลอย่างถูกวิธี ผมหวังว่าทุกท่านจะได้ลองนำ3สูตรนี้ไปใช้ และพบกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์เช่นเดียวกับผู้ป่วยของผม ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก ผมเข้าใจดีว่าบางท่านอาจจะยังลังเลที่จะเริ่มต้น แต่ลองคิดดูว่าการลงทุนเพียงเล็กน้อยกับเวลาและความพยายามในวันนี้ อาจเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคุณไปตลอดกาล คุณบุญมีวัย 71 ปี เคยบอกผมว่า หมอครับ ถ้าผมรู้จักวิธีเหล่านี้เร็วกว่านี้สัก 5 ปี ชีวิตผมคงไม่ต้องทรมานมาขนาดนี้ นี่คือเหตุผลที่ผมอยากแบ่งปันความรู้เหล่านี้กับทุกท่าน เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสมีชีวิตที่ดีขึ้น ผมขอย้ำอีกครั้งว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข คุณภาพชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นดูแลสุขภาพ สูตรที่ผมแนะนำ เพราะทุกวันที่ผ่านไปคือโอกาสที่เราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีพลังมากขึ้น และมีความสุขมากขึ้น อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มักเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ในวันนี้ มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพไปด้วยกันนะครับ และหากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ซึ่งผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับพิเศษเกี่ยวกับการดูแลข้อเข่าสำหรับผู้สูงวัย สวัสดีครับ เพราะทุกวันที่ผ่านไปคือโอกาสที่เราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีพลังมากขึ้น และมีความสุขมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มักเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ในวันนี้ มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพไปด้วยกันนะครับ ผมหวังว่าข้อมูลและเคล็ดลับที่แบ่งปันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน และหากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม 3. รัดสอบถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง และมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกๆวัน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ซึ่งผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับพิเศษเกี่ยวกับการดูแลข้อเข่าสำหรับผู้สูงวัย สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากเคล็ดลับทั้ง 3 สูตรที่ผมแบ่งปัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ในวิดีโอถัดไป พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ Script Part Separator สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย ขอบคุณที่รับชมจนจบ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ